สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข อืม ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three นะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แรม มองไม่เห็น เก้าใช่ไหม <laughs> เออ ถ้า ถ้าในคลิปคุณจะเห็นว่าเป็นเก้า แต่ตรงนี้มันมองไม่เห็นตาไม่ค่อยดีนะหนูเนี่ย ตัวเล็กมาก แรมเก้าค่ำเดือนสาม ปีมะโรงนะครับ เออ เป็นแรมเก้าค่ำนะ มองหนู หนูมองไม่เห็นตาไม่ดี วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ ห้ามทำการมงคลในวันนี้นะ เออ เพราะว่าเป็นดีทีพิฆาตให้เลิกไม่ได้ในดวงชะตานะครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นฤกษ์ของไทยนะ เออ แต่ถ้าตามปฏิทินจีนคุณต้องแยกนะครับ คือดวงไทยส่วนดวงไทยดวงจีนส่วนดวงจีนนะ คุณจะเอามารวมกันไม่ได้นะครับ คุณต้องเลือกเอานะ เอ่อ ถ้ามันจะเป็นไอ้เรื่องการประยุกต์นู่นนี่นั่นมันแล้วแต่ครับนะ แต่คุณต้องแยกแยะ อะไรที่มันเอามาทายเอามาผสมปนเปมั่วซั่วเละเทะหมดอย่าครับ ให้มันเป็นเรื่องๆนะ เออ นู่นนี่นั่นเนี่ย เดี๋ยวมันเละไปหมดประยุกต์จนเละไปหมดไม่ได้นะ ต้องแยกนะ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงในเรื่องของแรมเอาความความฝันบอกไปอย่างแรมเก้าคำบอกไปแล้วนะ บอกยังไง <laughs> ความฝันดีดีครับไม่มีปัญหาเรื่องฝัน นะต่อมามาพูดถึงดวงชะตาทาง ขวามือดวงโป้ยหยีสีเถียวในฐานวัน นะครับเป็นปีเกียงปีเกียงก็มีความเป็นกันเอง นะครับธาตุเดียวกันก็พักพวกเปิดฝูงดี นะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรวันนี้เป็นวันสิงอิ๋ว นะครับทองสิงนะเพราะฉะนั้นทั้งหญิงทั้งชายก็ คุณก็สามารถเกิดในวันนี้ได้ นะครับก็จะมีเสน่ห์เป็นอย่างดีนู่นนี่นั่น นะทองนั้นก็ไปก่อเกิดน้ำ เพราะฉะนั้นคนธาตุน้ำทั้งหลาย นะครับคือตั้งแต่วันพฤหัสแล้วแหละ นะวันพฤหัสกับวันศุกร์เนี่ยนะครับคนธาตุน้ำเนี่ยคุณจะได้รับแรงผลักดัน คุณก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาโชคลาภเงินทองการพัฒนาความรู้ นะครับถ้าดวงชะตาคุณดีก็ถือว่าผู้ใหญ่ให้คุณต่อเจ้าชะตา นะครับแต่ถ้า ดวงคุณไม่ต้องการบางทีก็อาจจะมาแบบอะไรนะ มีแรงเหมือนกดแรงกดดันจากผู้ใหญ่ก็ได้ นะครับก็คือขึ้นอยู่กับดวงชะตาของคุณนะ เออพื้นดวงจะดีไม่ดี เป็นธาตุที่ต้องการหรือไม่ นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันศุกร์ นะมีทรัพย์มากสาหัวใหม่ในวันศุกร์อยู่สุขเย็นใจ ตัดผมใหม่ในวันศุกร์ จะมีลาภตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์นะครับในดวงชะตา ฮะ <coughs> โอเคนะคะตุแป๊บตุแป๊บหนึ่งโอ้ย นะอันนี้เออดูตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ นะว่าอย่างไรนู่นนี่นั่นค่าบริการต่างๆนะครับอาจารย์ก็ยังเปิดโอกาสให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย นะครับเออแต่ต้องต้องเป็นสัจจะความจริงนะ สัจจะความจริง นะครับแต่ถ้าคุณมุสาโกหก อันนี้ คุณก็จะได้รับกรรมของคุณเองนะครับ เออรับไปเต็มที่นะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เกี่ยงหรอก ถึงแม้คุณจะร่ำรวย คุณมาโกหกว่าเอ้ยไม่มีคุณจะดูสามร้อยเก้าสิบเก้าก็เชิญ เวรกรรมก็ตกกับคุณ เต็มที่ นะจะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับบาปเคราะห์ราหูเสาร์มนุษย์ยู นะว่าส่งผลกับคุณอย่างไร นะครับถึงแม้ว่าช่วงดวงชะตาคุณในช่วงนี้ยังดีอยู่ แต่มันก็จะมีช่วงที่คุณตกต่ำมันมีนะครับ เออช่วงจังหวะนั้นมันก็จะกระหน่ำ summer sale กับคุณในดวงชะตา นะอันนี้มาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภเป็นความสำเร็จ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทอง ปัง ได้ เซียมซี ใบที่ยี่สิบสามนะครับ อืม โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงท่านจะต้องทำจิตใจให้สงบนิ่งมั่นคง ท่ามกลางเรื่องราวต่างๆที่มีเข้ามา คุณจะต้องใช้สติต้องมีสตังค์ด้วย นะครับเป็นสำคัญ นะสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ก็ดูคุณ ก็จะมีโอกาสสมหวังนะในเรื่องความรักก็ไม่ค่อยได้ดังใจ นะคุณไปเริ่มต้นรักครั้งใหม่ดีกว่า มาพูดถึงในเรื่องของดวงสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดวงการงานก่อน คุณต้องเปลี่ยนแปลงธุรกิจถึงจะดีนะครับ จะได้ผลประโยชน์การสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้นะ เออแล้วก็คะแนนสอบสูง พูดถึงดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะครับคุณต้องดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง นะครับแต่โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรค หัวใจ โรคตา เป็นอยู่ตาหนูเป็น ถูกตามีปัญหา เพราะตาเป็นผัวยายนะแล้วก็โรคท้องช่วงล่าง นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตาด้านสุขภาพ นะ เอ่อทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องนะครับให้ดีนู่นนี่นั่นนะ บางทีมันก็น่าใจหายนะครับเออเมื่อเมื่อวานเมื่อวันก่อนนู้นอาจารย์พอดีไปเห็น เห็นบ้านป๋าน่ะเออบ้านป๋าเนี่ยสนิทสนิทกันนานแล้วนะครับป๋าก็ อ่าช่วยเหลือสนับสนุนมาโดยตลอดสมัยก่อนนะนานแล้วนานแล้วตั้งแต่ยังเล็กเด็กๆอยู่ นะยังวัยรุ่นเรียนหนังสือนู่นนี่นั่นนาน นะเออช่วยเหลือบางทีก็ซื้อข้าวซื้อของให้ของกินก็มี นะบางทีช่วงปีใหม่ ปีใหม่ก็จะมีบัตรกำนันมาให้อาจารย์ทุกปี จะห้าร้อยบ้าง หนึ่งพันบ้างสองพันบ้างได้ทุกปีครับปีใหม่ นะเอออาจารย์จะเรียก ว่าป๋าเรียกว่าป๋า นะเป็นรู้สึกว่าเป็นบ้านที่รวยนะมีฐานะ นะครับเพราะว่ารับราชการเนี่ยรู้สึกตอนนั้นทำ เป็นข้าราชการระดับสูงทำงานในในเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าใน ส่วนส่วนทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์อ่ะ เออนานแล้ว ถ้าถ้าชื่อชื่อเออ มงคลมั้งมงคลป๋ามงคล มงคล เดี๋ยวว่าจำไม่ได้แล้วชื่อ เออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ตอนตอนนี้อาจารย์พอดีวันก่อนเห็นโอ้โหเห็นแล้วแบบ เห็นแล้วสงสารเวทนา นะคือคนเรายุคสมัยก็คือสมัยก่อนรุ่งเรือง นะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะครับมีคนนับหน้าถือตาอ้วนท้วมสมบูรณ์นะ เออสง่าราศีดีป๋าของอาจารย์เนี่ยอ้วน สูงใหญ่อ้วนท้วมสมบูรณ์เสียงดัง นะแต่พอเห็นล่าสุดเนี่ยโหแบบ คือเรามองโดยสภาพถ้าโดยหลักหลักการ ทางฮวงจุ้ยเนี่ยเราเห็นแต่ก่อนบ้านเนี่ยเขียวชอุ่มสวยงามนะ เออบ้านดูดีแต่ตอนนี้เรามองไปเฮ้ย ต้นไม้ข้างในบ้านเนี่ย สองฝั่งเนี่ย มันแห้งตาย เราก็มองเฮ้ย เฮ้ยทำไมอย่างนี้ล่ะ เออคือคือคือแบบยังไงอะนะพอดีลูกหลานเขามาไงเออมาคอยดูแลใช่ไหม นะต้นต้นไม้เหี่ยวตายอยู่ภายใน นะแล้วแล้วพอดีรถมีรถขับมา ก็รถรถป๋าเนี่ยแหละมีคนขับมานู่นนี่นั่น เราเห็นเห็นป๋าเนี่ยไม่ได้เห็นมานานนะเพราะป๋ามีบ้านหลายหลังนะบางทีลูกหลานนะพอเห็นเฮ้ยต้องอุ้มป๋านะ มีคนอุ้ม ผอมแห้งตายแล้วผอมแห้งก็อุ้มเข้าไปในบ้าน แล้วก็เวทนานะเฮ้ยทำไมเป็นซะขนาดนี้อะนะ เออเนี่ยชะตาชีวิตคนเราเนี่ยก็คือมีมีขึ้นก็ต้องมีร่วงโรยเป็นธรรมดาเกิดแก่เจ็บตายนะ เออคืออาจารย์ก็ซื้อข้าวซื้อของไปให้ นะเออซื้อ บางทีของกินต่างๆของใช้นู่นนี่นั่นซื้อไปให้ แต่ก่อนนะ แต่พอหลังๆเริ่มมาไม่สบายนู่นนี่นั่นพอเราจะซื้อไปให้ใช่ไหม ไอ้ญาติพี่น้องลูกหลานมาเนี่ยเฮ้ยทำไมนู่นนี่ เขารู้ <laughs> แต่ก่อนไม่เคยมานะไอ้ลูกหลานญาติพี่น้องไม่มีนะ แต่เรามาเห็นแสดงว่าสภาพเริ่มไม่ค่อยดีนะ ก็รู้ลูกหลานก็จะมาเอาสมบัตินะ เออก็ไม่รู้ว่าป๋าจะอยู่ได้นานจะขนาดไหนนะ อาจารย์ก็อธิษฐานบุญให้ขอให้ป๋าอยู่นานๆนะแต่ก็หูยแก่มาก เก้าสิบร้อยแล้วมั้งนะ <laughs> หูเราเห็นแล้วเราเรารู้สึกอะสงสารอะรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยอะนะ คือเราจะไปซื้อของไปให้เดี๋ยวลูกหลานมันก็มองตาม ใช่ไหมบางทีเราไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านเขามากก็ เราก็นั่นนะนะ เออเพราะ <laughs> ไม่อยากยุ่งเรื่องของชาวบ้าน เดี๋ยวก็มีปัญหาอันนี้ นะต่อมานะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของต้นไม้ตายซากคุณต้องระวังนะ ในบ้านคุณต้องดูให้ดีนะครับไม่งั้นเนี่ยเขาเรียกจะมีการสูญเสียไง เออถ้าพบก็เรียกคนในบ้านจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือมีเกณฑ์การสูญเสียถ้าคุณจะปลูกต้นไม้คุณก็ดูแลนิดนึง นะครับถ้าต้นไม้ตายซากอะไรให้รีบเอาออก คือคือถอนรากถอนโคนไปเลยครับ นะจะได้ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ ดวงชะตาตามวันเกิดพูดถึงสีที่ควรเว้นให้เว้นสีดำ เว้นสีดำสีทองสำริดนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองสีเขียวเป็นต้นนะ สีที่ดีที่สุดในวันนี้เลยก็คือสี วันนี้สีชมพูนะครับ ทิศที่ดีคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศที่ไม่ดีคือตะวันตก เฉียงเหนือนะครับในดวงชะตา ตัวเลขนำโชคก็จะมีเลขสอง สี่ สามได้นะครับ ต่อมาพูดถึงคนเกิดวันศุกร์ครับ ถือว่าเจ้าชะตาจะมีความพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่เสียหายตรงไหน นะครับมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีนะมีคนเชื่อถือ คนวันเกิดวันอาทิตย์ระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพระบบเลือด นะความดันโลหิตเส้นเลือดตีบโรคหัวใจต้องระวังนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์เนี่ยนะในเรื่องของความประณีตเรียบร้อยของเจ้าชะตาส่งผลให้คนรอบข้าง ให้ความศรัทธาดี นะครับ เออต่อมาวันอังคารขยันแล้วรวยครับอังคารเป็นสีเนี่ย ขยันแล้วรวยเลย ถ้าคุณขยันนะ เออคุณก็จะมีรายได้และผลประโยชน์ที่ดีเข้ามา ต่อมาคนวันพุธกลางวันการเจรจาตกลงหลักทรัพย์ต่างๆบ้านที่ดินนู่นนี่นั่นมั่นคงดี คนวันเสาร์นะครับคุณต้องระวังปัญหาเก่าๆซึ่งมีเข้ามานะคนรูปร่างใหญ่ผิวคล้ำทั้งชายทั้งหญิง จะนำปัญหาอุปสรรคให้กับคุณ ในเรื่องของต่อมาคนเกิดวันพฤหัสครับ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเต็มที่ครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นดวงชะตาของน้องมิวสิกหลานมิวสิก ผู้ใหญ่ไว้ใจเต็มที่ แหมในดวงชะตาและเป็นอนุเกษตรแบบสลับเรือนโอ้ดวงชะตาดีมาก มั่นคง ยังได้ได้ดีอ่ะคือไปทำงานจะโตเรียบร้อยเรียน มีงานมีการทำอ่ะ สบายครับ เออมีคนหยิบยื่น อะไรที่ดีเข้ามาให้อย่างเต็มที่ นะมาดูฤกษ์ผ่าคลอดกับอาจารย์อาจารย์จัดเต็มครับ เออส่งคลิปส่งอะไรมาเว้ยน้องมิวสิกหลานมิวสิกน่ารัก สวยตั้งแต่เด็ก <laughs> นะแต่ก็ต้องระวังนิดนึงสุขภาพ เออไม่ใช่หรอกก็คือฝุ่นอากาศตอนนี้มันเป็นอากาศไม่ดีนะก็ต้องระวังนะออกไปข้างนอกเนี่ย อืม <coughs> ต่อมา คนเกิดในวัน พุธกลางคืนนะครับในเรื่องของความคลั่งไคล้ศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย นะคุณจะต้องหาที่มาที่ไปให้พบให้ให้เจอนะครับ เอ่อนู่นนี่นั่น นะให้ระวังโรคร้ายนะครับแล้วก็โรคเวรโรคกรรมด้วยนะ โอเคต่อมามาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาว Today Day ในวันนี้ อิทธิพลของดวงดาวดาวพระราหูกับอังคารยังไม่ดีนะครับ เออเพราะฉะนั้นปัญหาที่คุณเป็นอยู่เนี่ยดวงดาว เนี่ยส่งผลถึงคุณ ให้มันมีปัญหาอุปสรรคอึดอัดทุกข์ใจลำบาก ต่างๆนานา นะครับเออต้องอดอดทนนะ ทนเพื่ออยู่หวังต่อสู้เพื่อการฝึก นะแต่ถ้าคุณจะให้ได้เร็วๆ คุณต้องสายมูครับ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้จะเป็นผลดีในดวงชะตา นะก็คือคุณทำของคุณคุณได้ของคุณนะถ้าคุณปฏิบัติธรรมเนี่ยสวดมนต์เนี่ยนะครับเปรียบเสมือน คุณ จานรับสัญญาณน่ะถ้าคุณสวดไปเนี่ยพลังงานจานรับสัญญาณคุณดี มันก็จะดึงดูดฟ้าเงินทองโชคลาภมาหาคุณคนเดียวครับ แรงดึงดูด นะ อันนี้ต่อมามาพูดถึงตามปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะครับ อืม ปฏิทินวันนี้ วัน วันศุกร์นะ เอ่อวันศุกร์วันนี้เป็นวันไก่ไม่ถูกกับกระต่าย นะครับเพราะฉะนั้นคนกระต่ายเนี่ยห้ามร้องเพลงไก่จ๋า ไม่ได้ไม่ได้คุณต้องไปร้องเพลงสาววาลิน นะครับไอ้แล้วก็วันนี้ไม่เหมาะกับการขึ้นเขาลงเรือห้ามเดินทางทางเรือนะครับ คลองแสนแสบเว้นวันหนึ่งนะ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบเตาไฟห้องครัว วันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าเซ็นสัญญาออกรถ ค้าขายแล้วก็ตั้งเตียงนะครับ วันนี้สามารถตั้งเตียงนอนได้นะ เออในบ้าน นะครับตามทิศทางที่อาจารย์ได้บอกไป ผู้หญิงไปถูผู้หญิงหัวนอนไปทางขวาผู้ชายหัวนอนไปทางซ้าย หมายถึง คุณอยู่ในบ้านมองออกไป นะครับเออนะตามตามหลักเกณฑ์ก็คือหญิงเป็นหญิงชายเป็นชาย นะครับนะหรือมันจะมีการนอนนอนตามปีเกิด แล้วคุณจะหมุนยังไงล่ะ <laughs> บ้านคุณหันทิศไหนมันตรงไหม นะ สมมุติอ่ะสมมุติบ้านคุณหันทาง เอางี้ทางทิศตะวันตกแต่นะถ้าคุณบ้านหันหน้าทางทิศตะวันตก ตำแหน่งหนูถ้าคุณเป็นผู้หญิงสบายครับเพราะคุณยังคุณต้องหันหัวนอนไปทางทิศเหนืออยู่แล้ว นะ ถ้าคุณเป็นคนเกิดปีม้าเป็นผู้ชายคุณก็หันซ้ายอันนี้เป็นเรื่องปกติ ก็หันไปทางทิศใต้ นะอันนี้คือมันนอนได้ไงแต่แล้วคุณถ้าคุณนอนเกิดปีที่ว่าเฉียงเฉียงเฉลียงเฉลียงเนี่ย ฉลูขีเอียงขาน <laughs> ทะแยง มันมันมันถึงต้องดูไงต้องดูแบบละเอียดนะเออว่าอย่างไรนู่นนี่นั่นจะได้หันได้ถูก นะครับ อันนี้ต่อมา มาพูดถึง ทิศมงคลคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศโชคลาภคือทิศตะวันออกนะช่วงเวลาที่ดีก็คือตีหนึ่งถึงตีสาม เจ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมง เอาแก กลิ่นพริกแกงเว้ยใครผัดพริกแกงเดี๋ยวจามอีกนะอ๋อไอโรงงานข้างๆเออน่าใช่ อันนี้ นะ จะ เวทต่อมาก็คือฮะสิบเจ็ดนาฬิกาถึงหนึ่งทุ่มนะครับ สีเสริมประจำวันก็คือขาวเทาทองสีโชคลาภก็คือแดงส้มชมพูม่วงนะ ในดวงชะตานะครับ เออก็ตามนี้ เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงตามราศีจากเริ่มชาวลัคนาราศีเมษนะครับ คนราศีเมษเนี่ยดวงชะตาดาวเสาร์คุณดีมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองแล้ว เดือนที่ผ่านมานะครับในดวงชะตาเนี่ยนะเออแล้วดวงคุณวันนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยการทำงานต้องอดทน นะครับแต่คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคและความสำเร็จ นะแต่โชคนั้นมาก็อาจจะด้วยความเหน็ดเหนื่อย มีอุปสรรค นะครับในเรื่องของการเงินดาวศุกร์คุณยังมีรายจ่ายอยู่ให้ระวังในเรื่องของความรักนะครับ ต่อมาชาวราศีพฤษภ คนราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาคุณดาวพฤหัสยังอยู่ นะเพราะฉะนั้นต้องรีบ เสริมดวงให้เต็มที่ครับ นะจะได้ประสบความสำเร็จ การงานระวังความเสียหายมีปัญหาอุปสรรค นะส่วนการเงินเนี่ย นะมันมันจามแล้วเรายังไม่จามเพราะหนูทน <laughs> หนูพยายามกั้นหายใจ ถ้าหนูกั้นหายใจนะหนู <laughs> ตาค้างเออ การเงินอยู่กรรมะคุณมีเกณฑ์การลงทุนนะครับ นู่นนี่นั่น ต่อมาชาวราศีเมถุน คนเมถุนดาวอังคารกลุ่มรักโอ้จะมีโชคและความสำเร็จ คนเมถุนช่วงจังหวะนี้คุณเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วนะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร ให้ระวังในเรื่องของคำพูดนะดวงชะตาของคุณวันนี้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะครับแต่การเงินมักจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ คนราศีกรกฎเนี่ยจังหวะชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาวอังคารยังเสียยังไม่ดีครับเรื่องงานต้องระวังรอบคอบไปมาก นะส่วนความรักก็ยังไม่ต้องพูดถึง นะครับคู่สัญญาเจรจาก็ต้องระมัดระวังการเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับแล้วก็จะไม่สบายนะ ระวังความดันขึ้นนะ เออไม่เป็นความดันทุลังนะต่อมาชาวราศีสิงห์ คนลัคนาราศีสิงห์ในจังหวะชีวิตคุณในเรื่องของการงานดาวพระศุกร์มรณะ ให้ระวังเรื่องปัญหาด้านบริวารความรักยังไม่ค่อยดี นะครับการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย นะย้ายถึงจะดีนะครับย้ายไปเลยถ้าคุณเจอให้ย้ายไปนู่นนี่นั่นย้ายแผนกย้ายสาขา รีบไปไกลๆเลยครับให้รีบไปไกลๆเลยนะ ต่อมา ชาวลัคนาราศี กันย์ คนราศีกันย์ดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานดาวพุธเป็นอริมีอุปสรรคระวังคำพูดงานยังติดขัดอยู่ นะแต่การเงินคุณมีโอกาสได้เงินเต็มที่ครับต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณ วาทศิลป์ให้ดี ฉกฉวยช่วงชิงแต่เราไม่ได้โกงเขานะ <laughs> มองมองดูลูกทางหน่อยนะ ต่อมาชาวราศีตุล คนราศีตุลเนี่ยดาวเป็นมหาอุด นะครับคือดวงชะตายังไงต้องอดทนแต่ก็จะประสบความสำเร็จมีโอกาสได้เงิน ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม นะครับแต่พอหลังจากมีนาเมษาพฤษภาสองเดือนนี้ก็มีโอกาสได้เงินอย่างต่อเนื่องเป็นการลงทุน นะครับตามเกณฑ์ดวงดาวที่อาจารย์ได้บอกไว้บอกวันไหนวันนั้นได้เงินครับ ประสบความสำเร็จ นะเออ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกคนราศีพิจิกเนี่ยชีวิตคุณเรื่องการงาน นะครับดาวพระอาทิตย์อยู่พันธุ นะดีดวงชะตาในการงานนำงานมาทำที่บ้าน การเงินวันนี้ได้เงินพูดคุยติดต่อเจรจาเรื่องเงินประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวราศีธนู คนธนูดาวการงานดาวพุธไปอยู่สหัชชะ วันนี้ดาวพุธดีมั่นคงไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับส่วนการเงินดาวเสาร์วันนี้ เหน็ดเหนื่อยครับต้องใช้ความอดทนต้องขยันให้มาก จะประสบความสำเร็จ ต่อมาชาวราศี มังกร คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยดวงชะตาในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับดาวพระศุกร์คุณวันนี้ดาวศุกร์ดีไม่มีปัญหาอุปสรรค นะครับแต่การเงินยังไม่ค่อยดีนะมีเรื่องอึดอัดการเหนื่อยกับเงินนะ <laughs> เออบางคนถูกขึ้นเงินเดือนแต่ใช้งานเกินคุ้มโอ้โห เหนื่อยสุดๆนะก็ต้องอดทนนะครับ ต่อมาชาวราศี กุมภ์คนราศีกุมภ์ก็อึดอัดอยู่ครับ นะต้องใจเย็นๆปล่อยวางใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้ดีสุด ในเรื่องของความรักคู่ครองก็เอาดูแลเอาใจใส่คุณดีในระดับหนึ่ง นะส่วนการงานสมัครงานก็มีโอกาสได้งาน นะครับ ต่อมาชาวราศี มีนคนราศีมีนชีวิตคุณดาวการเงินวันนี้ได้เงินมีเงินเข้าไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ นะต้องได้เงินนะ เออแล้วพอหลังจากพฤษภาก็จะมีความสำเร็จได้รับชัยชนะ นะครับไม่ใช่ชิมชอบใช้หรืออะไรไม่ใช่นะ อืมเพราะฉะนั้นวันนี้พูดคุยเรื่องเงินเรื่องทองก็มีโอกาสประสบความสำเร็จรวมถึงเรื่องงานด้วยนะครับ โอเคนี่ครบแล้วสิบสองราศีนะท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ